เหลี่ยมของรายการผมบอกคนชอบดูตามหาวัตถุดิบวันนี้ผมอยากทำ escargot ให้พี่กิน หอยยังหลุดนะยังหลุดนะตัวนี้ตัวใหญ่นะตัวนี้ตัวใหญ่นะ
อุ้ยแต่ครั้งที่ผมเหยียบเนี่ย แม่งคือหอยทั้งนั้นเลยเนี่ย
ใช่
พี่หอยจะจมน้ำแล้วครับ
ได้แล้วได้แล้ว
มองไปตาอะไรวะตาห่างๆเชี่ยชอบเพซอนตาห่างโอ้โหพี่
ในนี้ล่ะ
ในเนี้ยมันมานอนในนี้ในเนี้ยมันมานอนในนี้
ยิ่งฉีดยิ่ง หอม อย่าให้กลิ่นกวนทีนคุณ
เราอยากให้คุณหลับสนิทตลอดคืน Good Night ใหม่เวจจี้เบอร์รี่ไฟเบอร์จากผักและผลไม้ 34 ชนิด ดื่มง่ายอร่อยด้วย
เอาละครับวันนี้หอยโหยหิวนะฮะมาเจอคนคนหนึ่งที่ผมอยากจะมาคอห่านของเขามา <laughs> collab ใช่ไหม collab กับเขาคือเคยเจอที่รายการ Super Hundred แล้วเขาเป็นคนหนึ่งที่เอาปลาไทยอ่ะปลาน้ำจืดมาทำเป็นซูชิแล้วรับประทานได้ผมก็เลยคิดว่าวันนี้ มา collab กับเขาดีกว่านะฮะกับสาระตั้มครับ อ๋อสวัสดีครับโอ้ย
สวัสดีครับโอ้ยคิดถึงคิดถึงคิดถึง
ดีใจขอบคุณมากขอบคุณมากที่ให้เกียรติหอยโหยหิวนะ
สักทีนะอู้ยสักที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 
นี่ของคุณด้วยใช่ไหม ของคุณนี่ก็ทีมเราผสมกันเลยถ่ายกันเลยทีเดียว
เดี๋ยวก่อนเหลี่ยมของรายการผมบอกคนชอบดูตามหาวัตถุดิบวันนี้ผมอยากทำ escargot ให้พี่กิน
escargot มันเป็นที่เป็นโกดังเก็บของเปล่าวะเป็น cargo
พี่เคยกินไหมเอสคาโก้ ไอ้นั่นมันคาโก้
cargo เหรอมันคืออะไร
escargot เป็นเมนูหอยฝรั่งเศส พี่เคยกินหอยฝรั่งเศสไหม
ไม่เคย
ไม่เคยแต่เบื้องต้นพี่
เฮ้
คือพี่แต่งตัวมาหล่อมากนะแต่ว่าการกินอาหารฝรั่งเศสครั้งนี้เนี่ย
เฮ้ย ครับ
ผมรบกวนพี่เปลี่ยนรองเท้าให้ผมนิดนึงแล้วกัน
เปลี่ยนรองเท้า
ใช่อย่างเดียวผมมีรองเท้าให้อย่างอื่นชุดนี้แหละเหมาะละ
อย่างเดียวเลย ได้นะ
ได้ครับงั้นเดี๋ยวเราพาพี่หอยไปเปลี่ยนรองเท้าแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันโอเค
เดี๋ยวไปเปลี่ยนรองเท้า ลุยเลย สวัสดีฮะ
แก๊งทีมงานผู้เชี่ยวชาญครับ
เฮ้ยเก็บกระเป๋าตรงกระเป๋าตังค์ดีๆนะเฮ้ย ผมว่ามันต้องมีบ้างแหละ เมื่อคืนคุณฉลองอะไรกันป่ะ
ไปรอบสื่อหนังมาพร้อมกันแนะนำนิดนึงนี่
อ๋อ ไทยบ้าน
พี่ออฟ
โอ
นี่ก็แก๊ง้เซียนหรั่งครับนี่บิวบอง
เฮ้ยต้องดูเลยนะฮะล่าสุดที่เป็นอะไรสับเปลืออะไรนะ
สัปเหร่อครับผม
นั่นแหละครับ
อ๋อรีบดูนะฮะอย่ากระพริบตานะฮะเพราะว่าออกประมาณ 3-4 วิเท่านั้น 3-4 วิเท่านั้นนะ <laughs> ต้องรีบดู
ตอนแรกบอกว่าอย่าตัดออก
<laughs> <laughs> โอ้ครับครับ
เขาเลยทิ้งไว้นิดนึง
เออเอา
เราสาระจริงๆดีกว่ามาเชฟโจ้ครับมาให้พื้นที่สื่อเชฟหน่อย escargot อธิบายให้พี่หอยฟังหน่อย escargot
คืออะไรฮะ escargot
จริงๆแล้ว escargot มันคือหอยทากฝรั่งเศสครับผม
อืม
ซึ่งมันเป็นหอยทากที่สามารถทานได้ใช่ไหมครับแล้วก็ถือว่าเป็นจริงๆมันเป็นวัตถุดิบที่คนนิยมส่วนน้อยแต่มันรสชาติมันดี
อืม รสชาติมันประมาณไหนเป็นเหมือนหอยอะไรห
มันมีความ พี่หอยเคยทานพวกหอยในส้มตำไหม
อยเชอรี่
ใช่
อย่างนั้นเลยเหรอ
อารมณ์คล้ายๆครับใช่ครับกรุบๆมันจะคล้ายๆกับหอยเชอรี่ของบ้านเราเลยผมก็เลยคิดว่าเออหอยเชอรี่บ้านเราก็
กรุบกรุบ ใช่
สามารถยก
ยกระดับ
ระดับใช่แล้ว
เนี่ยแหละบางทีเราพี่หอยจะเคยกินหอยเชอรี่ในส้มตำ
ใช่
แต่ความเป็นหอยเชอรี่สามารถไปประกอบอาหารฝรั่งเศสได้ ครับเมื่อกี้เชฟโจ้พูดติดปากว่าหอยเชอรี่บ้านเราแต่เนี่ยคือสิ่งที่หลายคนไม่รู้ว่าหอย
ครับ
อ่า
เชอรี่ความจริงชื่อมันอ่ะก็ฟังไม่ไทยอยู่แล้วเ
ใช่
อืม
ขาไม่ใช่สัตว์ที่มาจากเมืองไทยเลยแล้วความจริงเป็น alien species หรือว่าเป็นสัตว์บุกรุกท้องถิ่น
ครับ อืม
ซึ่งตรงนี้นะครับเขาไม่ได้แค่ทำลายเหมือนพวกผลิตภัณฑ์ของเกษตรกรพวกข้าวพวกอะไรต่างๆอย่างเดียวแต่เขาก็มาบุกรุกแล้วแย่งทรัพยากรของหอยท้องถิ่นเช่น
อ่า อ่า
หอยโข่ง
หอยโข่งกินได้ไหม
ครับ กินได้กินได้แล้วความมีรสชาติดีมากด้วยแล้วก็หอยโข่งเนี่ยเราจะสามารถกินเนื้อได้ทั้งตัวหอยเชอรี่เนี่ยมันจะมีต้องเอาตาออก
ตามันเป็นพิษ
เขาว่าอุ้ยพี่ผมเคยโดนนี่เลยแก๊งเซียนหยองเขาดื่มสู้ผมไม่ได้เขาบอกพี่ตั้มกินไปเลยไม่ต้องแกะตาธรรมชาติโอ้โห
อ่า เป็นยังไง
นอนไปในรถเนี่ยเหมือนมีใครจับหัวก็หมุนอย่างเงี้ย ทั้งหมดทั้งมวลที่จะพูดก็คือว่า
หอยเชอรี่
หอยเชอรี่เนี่ยเป็นหนึ่งในตระกูลหอยที่เดี๋ยวผมไว้สาให้ฟังละเอียดอีกรอบประกันแต่ว่าเราอยากกำจัดมันนะครับ
อ่า ด้วยการ
กิน
กินมัน
ใช่
เป็นหลักการของสารตั้มเลย
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย
ถ้ามันกินมัน
ตามสไตล์คือผมเชื่อในความสามารถของทีมว่าเราได้อะไรอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นปลาหรือหอยชนิดอื่นเราก็สามารถรังสรรค์เมนูได้ดังนั้นพี่เจออะไรอ่ะ
อ่า ผมเคยเจอคุณแล้ว
พี่จับมาก่อนเลยโอเคตามนะครับ
เออ
ลงนะ
ลงเลย
แป๊บนึงพี่ไหนๆเมื่อกี้ตอนแรกเนี่ยเรากล่าวว่าเราจะลงไปหาหอยกันแต่ก่อนที่จะเปื้อนเนี่ยพอดีเห็นว่าฝูงปลานิลเข้าพี่สักหน่อยไหม
เฮ้ย จริงป่ะ
พี่เคยตกปลาป่ะ สักหน่อยสักหน่อยเอาไปเผาสักตัวไหม
ไม่เคยเลย
สักหน่อยไหมสักหน่อยไหม
ต้องลองแล้วต้องลองแล้ว
สักหน่อยสักหน่อยพี่
ต้องลองแล้วบอกได้เลยว่า เป็นการตกปลาครั้งแรกสมัยเด็กไม่เคยตกเพราะว่าไม่กล้า
หมด
กลัวมันดึง นี่ปล่อยไปเลยนะ
หมดเหยื่อหมดแล้วพี่หอยคุณไม่มีโอกาสแก้ตัวนะเหยื่อก็หมดแล้ว
คุณตั้ม จริงเหรอ
ใช่ทีมงานกินหมดแล้ว
เขาให้ปลากิน ไอ้นี่ไอ้สวาย
นี่มา
ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ
ไปแล้ว กินละ
เอาสิสิแม่
ไปแล้วครับผม
ด้วยมาก
อุ้ยอุ้ย อุ้ย
ล็อกก่อน
อุ้ย
เฮ้ย
กินนะกินนะพี่กินนะกินนะ ติดแล้วติดแล้วเยอะดิพี่เยอะ
ต่อเลยครับ
หมุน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 
ไปไง
ยังไง
พี่ต้องม้วนด้วย
ม้วนยังไงวะ
พี่จะอย่างนี้เฉยๆไม่ได้
ไม่กูไม่กี้กูจะให้กูอย่างงี้
พี่ไปอย่างนี้มันไม่ช่วยไอ้อย่างนี้มันไม่ช่วย
กูก็อย่างงี้ ขอโทษนะไม่ได้ตั้งใจจริงๆเฮ้ย
ยกได้ป่ะวะ
ได้เว้ย ถือว่าตัวใหญ่ไหมอันนี้
ได้พี่ค่อยๆถอยมาค่อยๆถอยมา
ถอยนะ
ค่อยๆถอยมาเราจะพยายาม save ปลาแล้วก็ save คันเบ็ดครับแป๊บนึงพี่ถอยหน่อยผมจับไม่ถึงไป
save น้องปลานะ
มาแล้ว
ขนาดรับประทานไหมอันนี้โทษที
ได้นะความจริงไซส์นี้กินได้แล้วแต่ว่าผมคิดว่าเราหาได้ ใหญ่กว่านี้เพราะเราอยู่กันหลายคนเหมือนกันถ้าไซส์แบบสักแบบผมว่าสัก
ใหญ่กว่านี้ใช่ไหม
โลหนึ่งเนาะจะได้แบ่งกันกินใช่ตัวนี้เล็กไปหน่อยเดี๋ยวปล่อยเขาไปโตดีกว่านะครับก็เป็นตระกูลปลาหมอความนี้ต้นกำเนิดมาจาก
เอาได้เอาใหม่ ปล่อยให้เขาไปโต
ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ
แอฟริกา
ไปแล้วครับ
คุณนี่จะแย่งซีนอย่างเดียวเลย
เอา
ดูดีแล้ว
ผมไม่ตกก็ได้พี่ตกเลย
นี่
ตกเลย
น้อยใจน้อยใจ
เฮ้ยรู้แล้ว เมื่อกี้ผมขอโทษนะเอาตรงนะเมื่อกี้ที่ผมทำอย่างเงี้ยผมนึกว่าเขาให้โยกจริงๆไอ้ไม่ใช่ใช่ไหมมึงต้องโยกเบ็ดด้วยใช่ไหม
คือโยกก็ถูกต้องแต่ว่าพี่ต้องโยกม้วนเก็บสายด้วยไม่ใช่ยืนโยกเฉยๆมันไม่ช่วย
แก้ตัว
หมุนหมุนหมุนหน่อย หมุนหมุน
เฮ้ยหมุนเหรอลืม
พี่จับคันนี้เป็นพนักแมนเหรอ
ไหน
ใช่คือความจริงอันนี้ใช้แขนหนีบก็ได้ครับโอ้ยตัวนี้ก็ใหญ่ตัวนี้ใหญ่ตัวนี้สวยพี่
เฮ้ยตัวนี้ได้นะ
ค่อยๆถอยค่อยๆถอย
ค่อยๆถอยนะ
ต่ำๆ
ค่อยถอยนะฮะ เฮ้ยอันนี้ได้นะ
ฟวบ ได้ไซส์สวยไซส์สวยตัวนี้สวยครับตัวนี้สวย
เฮ้ย ครับ
นี่ประมาณนี้แหละรถคันที่ผม
ลดคันให้โทษที
ครับผมโอเคไม่เป็นไรครับเรียบร้อย
อันนี้ปุ๊บผมเก็บไอ้นี่ก่อนนะ
มา
ตรงนี้คันใช่ไหมฮะ
ได้วัตถุดิบหนึ่งอย่างแล้ว
อ๋อคันเบ็ด โอเค
มาพี่หอยครับถืออย่างนี้ก็ได้
นี่คือ
อันนี้เป็นที่ gripper เราจะได้ save ตัวเอง
อ๋อเฮ้ยถือว่าโอเคนะ
ใน
คือมันก็เป็นศิลปะอันหนึ่งนะกับการตกปลา
รายละเอียดเยอะครับว่าผมจะเจอวัตถุดิบแต่ละตัวเนี่ยก็เลยผมเคยบอกว่าแบบเฮ้ยที่ผมอยากออกไปตกปลาเนี่ยมันไม่ใช่การเล่นอย่างเดียวคือยอมรับว่ามีความสนุกในฐานะเกมกีฬาเพราะว่าเวลาปลากระชากเบ็ดเราเนี่ยกระชากเหยื่อไปอ่ะ
รายละเอียด มันเมื่อกี้แค่
มัน ไม่แตกต่างจากการที่เราแบบขับซุปเปอร์คาร์แล้วเหยียบ
นะ
เร่งสุดอ่ะคืออะดรีนาลีนมันจะหลั่งแล้วยิ่งเราเจอปลาใหญ่นะ
ปั๊บเข้าให้
อ่ะพี่หอยสักหน่อยก็ได้มาเอา experience แต่แดดเริ่มออกก็เดี๋ยวเรา แดดออกเราหาหอยดีกว่า นะ ท่าเริ่มเอ้ยท่าเริ่มได้ท่าเริ่มได้ สำคัญพยายามคิดไว้ครับว่าอย่าสายหย่อนเนี่ยอย่าสายหย่อน อย่าสายหย่อนอย่าสายหย่อนอธิบายช่วยเชียร์หน่อย energy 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 ตัวใหญ่ตัวนี้ใหญ่ตัวนี้ใหญ่ นินใหญ่นินใหญ่นินใหญ่ เราต้องเล่นใหญ่ต้องทำใหญ่ มันสู้มันสู้พี่หอยอย่าหลุดนะอย่าหลุดนะตัวนี้ตัวใหญ่นะทีมงานคาดหวังเข้าเครื่องกับพี่นะ มันใหญ่จริงนะมันใหญ่ เฮ้ยไซส์นี้ไม่ได้หาดูง่ายๆนะ
ครับ
ปลานิลไซส์เนี้ยโอ้ยตัวนี้ผมว่า
ดีตัวนี้ดีระวังเบ็ดนะครับ
ตัวนี้ เดี๋ยวทำเป็นเมนูทานคู่กับเดี๋ยวไปเชฟโจ้คิดเมนูอาหารฝรั่งเศสมาตัวนี้ใหญ่ตัวใหญ่เลยมาปกคลิปอีกรอบหนึ่งตัวนี้ใหญ่มา
อุ้ยตัวใหญ่เลย
อืม
ขออนุญาตนะครับ
ครับเอาเลย ผมบอกเลยนี่ก็คือภารกิจที่เก็บหอยก็ไม่เคยเหมือนกันเราต้องทำยังไงบ้างเตรียมใจยังไงบ้างหรือวิธีการลงไปต้องมีอะไรบ้างไหม
ต้องเดินลงไปครับ จบครับแค่นั้นแหละ
อันนี้รองเท้าของคุณภูมิป่ะ
อุ้ยรองเท้าอะไรก็ไม่รู้พี่กระโหลกกระลาผมเอามาใส่เพราะแบบมันเดี๋ยวก็พัง
ใส่แล้วเหม็นครับ
ที่เขาบอกว่าทนน้ำทนอะไรทนไหม
ไม่ดีครับ
แพงไม่ทนอะไรเลย
ใช่ครับ
ไม่
โอ้โหนี่ผมเปลี่ยนบ่อยมากเลยนะ อย่าไปซื้ออย่าไปซื้อ
อย่าไปซื้อนะ
ทำ มา100แต่ขาย1,000 กว่า
อย่าไปเหยื่อการตลาดครับเดี๋ยวไป
เอาส่งคลิปนี้ให้ดีเจภูมิ
พี่หอยครับลงความมีลงน้ำลึกกับมีข้อดีกว่าตรงที่ถ้ามันมีอะไรแหลมอย่างเงี้ยมันก็ไม่ตำเยอะนะครับพี่ค่อยๆเอาเท้าลงทีละนิดนะครับค่อยๆหย่อนตัวอย่างเงี้ยแหละ ค่อยๆหย่อนตัวลงไป
โอ้โห บอกเลยว่าได้ฟรีอุ้ยแต่ครั้งที่ผมเหยียบเนี่ย
มา
แม่งคือหอยทั้งนั้นเลยเนี่ย
ใช่แต่ว่ามันจะเป็นไซส์เล็ก
ที่ อยู่ที่เท้าเนี่ยมันคือกรุบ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 อะ
คือต้องบอกว่าเป้าหมายเราเนี่ยหอยเชอรี่เนี่ย
อืม
เป็น <clears throat> เนี่ยผมเจอตัวนึงละคือหอยเชอรี่เนี่ยเวลาเราไปทำอ่ะ
ผมไม่รู้ลักษณะ
เขากินแค่เอาไปว่าในทั้งตัวเนื้อที่กินได้แล้วเขาบอกว่าอร่อยประมาณแค่1/4ดังนั้นเนี่ยเราอยากได้ไซส์ใหญ่หน่อยนะครับ
เหรอ
เดี๋ยวผมเดินไปหยิบตัวนี้มาให้
นี่มีเกาะอยู่ที่เชือกนี้ตัวใหญ่อยู่
เฮ้ยเราต้อง
พี่หอยจะจมน้ำแล้วครับ
ได้แล้วได้แล้ว คุณตั้มฮะ ไม่มีเพื่อนใช่ไหม
ผมสร้างคอนเทนต์ให้คุณ
สร้างประเทศ
เนี่ย
เยี่ยม
พี่เอาไปใส่ในไฮไลท์ไม่แก้ได้แล้วนะ
ได้แล้วใช่ไหม
นี่
นี่นี่นี่ นี่ ไง
อ๋อได้ไปก่อนเฮ้ยรอบที่เราออกมาด้วยกันเหรอพี่ไอ้เจ้าเซียนหลังเนี่ยแหละแม่งขึ้นจากน้ำเลยแม่ง
ทำไมอ่ะ
มองไปตาอะไรวะตาห่างๆเชี่ยชอบเพซอนตาห่าง
เหรอ
โอ้โหพี่
ในนี้ล่ะ
ในเนี้ยมันมานอนในนี้ใช่
ตาแดงๆเลย
ใช่
เอาเหรอ
เฮ้ยแต่มันมาเองจริงๆนะ
เฮ้ยมา
เออ
เฮ้ย
นี่ครับ ของไม่โดนอะไรข้างในนะโดนนี่แหละ ได้นี่
นี่ไง
ไปเอง
โอ้โหอันนี้ใหญ่ นี่ป่ะนี่ถือว่าได้ไหม
เฮ้ยตัวนี้ใช้ได้ตัวนี้ใช้ได้พี่
เก็บได้เลย
พอได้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  เรากินได้เพราะขยายพันธุ์ไวแล้วก็อายุไม่ยืนเฮ้ย
เฮ้ย
คุณเริ่มเซียน
เฮ้ยใครปล่อยพ็อปมาป่าวะ
เออมันเพาะไปนะอยู่ดีๆก็เจอ
เหมือนพ็อปอ ยู่ดีๆก็เจอดู โอ้
มีไหม
เย้
ครับ โอเคครับผมว่า mission complete แล้วมีทั้งปลา มีทั้งหอยเดี๋ยวขึ้นฝั่งพาเดี๋ยวพี่หอยไปอาบน้ำที่ฟิตเนสผมก็ได้อ่ะก็เดี๋ยวเราเปลี่ยนเสื้อผ้ากันแล้วก็
ครับ
เข้าครัวครับลุย
ไป อาบน้ำเสร็จแล้วเดี๋ยวเตรียมตัวที่จะไปกินของที่เราจับเองวันนี้นะฮะกับคุณตั้มนะเอาล่ะนี่แล้ววันนี้ผมโอ้ลงไปเหยียบย่ำโคลนหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยอุ้ยอาจจะมีกลิ่นเท้าได้ แต่ ไม่ต้องห่วงฮะผมมีนี่ครับตัวช่วยของผมนะฮะจันหอม Fresh Foot Spray นะครับมีเทคโนโลยี nano silver ช่วยกำจัดเชื้อโรคและแบคทีเรียนะครับดับกลิ่นได้ทันทีเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้นี่ซัดเลยซัดเลย หูยกลิ่นหอมสดชื่นมากแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งลดเหงื่อที่เท้าด้วยพกพาสะดวกมากอย่าให้กลิ่นกวนตีนคุณให้ผมหอยกวนตีนคุณคนเดียว พกความมั่นใจทุกวันพกจันหอม
นี่ครับ
นี่โอ้นี่เหรอ
พี่หอยขออนุญาตนี่จะให้เห็นนะครับว่า สิ่งที่ เราไปจับกันมาเนี่ยไซส์อย่างเงี้ยถึงเวลาทำมาเนี่ย
เหลือแค่นี้เอง
มันเหลือเป็นเศษๆแค่นี้เอง
ไอ้นี่อะไรอ่ะนี่ไข่มันป่ะ
ที่ผมบอกว่า
ใช่ครับ
ใช่ครับคือไส้ด้านในมันนะครับเพราะง่ายคือเดี๋ยวผมพยายาม
อ๋อ นี่กินได้หมดเลย
อธิบายไม่ได้ครับนี่แหละไม่ได้
ไม่ได้ครับปวดหัวครับ
ไม่ได้ใช่ไหม
นี่แหละพี่มันก็เลยเป็นเรื่องที่
哎，那谁帮我加的啊？感谢的。
ละเอียดอ่อน
มีครัวจีนด้วยนะ
现在想到了，就想到了。
โอเคมาสาระนิดนึงครับคือหอยเนี่ยเชอรี่อย่างที่บอกนะครับคืออย่างแรกเนี่ยเขามีกลิ่นที่ค่อนข้างแรงกลิ่นโคลนกลิ่นดิน
หอมซอยเนี่ย
ใช่ดังนั้นเนี่ย
หอมซอย
มันจะซอยอะไรนักหนา
มึงไม่เขิมหรอกแล้วบอกหอยเชอรี่เนี่ยมันหอมซอยเนี่ย
อ๋อ
มึงก็เขิมดิอันนี้ผมไม่แนะนำให้กินนะครับ
ไหน
ใช่
มันจะปวดหัวครับ
นี่
อันเนี้ย
ใช่ใช่ครับ
ขออนุญาตนะฮะ นี่คือสีชมพูนี้ใช่ไหมอันนี้ตัวปวดหัวเลย
ใช่ครับ ใช่ครับตัวนี้แหละครับปวดหัวเลยครับ
ใช่ อันนี้ครับพอเราดึงออกมาเนี่ยแล้วแต่ไซส์ดึงออกมาเนี่ยมันจะออกมาฝั่งนี้นี่คือตรงที่ติดกับไอ้ตรงฝาปิดเขาอะครับคือตรงนี้นะครับแล้วไส้ตรงนี้เนี่ยเวลาเราจะทำเนี่ยอย่างแรกพอเราล้างสาบน้ำเพื่อเอาเมือกเอากลิ่นออกแล้วเนี่ยไอ้ตรงนี้เนี่ยก็ต้องเด็ดทิ้งกินไม่ได้อีกทั้งหมดนี้เลย
โอ้เหลือนิดเดียว
ใช่ผมไม่บอกว่ามันต้องตัวใหญ่ไง
เหลือกรุบนิดเดียว
ใช่ตรงนี้ครับเสี่ยงไม่แนะนำให้กินนะครับ เขาตัดตรงนี้ออกกันตรงนี้เสร็จปุ๊บแถมข้างในเนี่ยนี่ที่ผมบอกว่าตาเนี่ย
ไอ้ตรงนี้
คือตรงนี้ นี่ไอ้เม็ดเนี่ย
เม็ดเหมือนตาเนี่ย
ใช่นะฮะ
โอ้ยต้องเอาออกหมดเลยเหลือนิดเดียว
ใช่
ใช่อันเนี้ยครับนี่ เผื่อไปใช้ insert นะครับแนะนำอย่ากินจริงๆนะครับอันนี้ให้เป็นสาระไว้เผื่อใครจะไปทำตามอย่างแรกไล่ step ง่ายๆนะหนึ่งที่มาของตัวหอยอะเชียร์ให้มาจากแหล่งน้ำสะอาด
ใช่ครับ
ในทุ่งนาที่ไม่มีสารเคมี
ใช่
ไรข้าวนาข้าว
อะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่หรือถ้าจะเป็นบ่อก็แบบอยากให้ดูสภาพน้ำหน่อย
อืม
นะครับอย่าไปเอาจากคลองเน่าๆนะไม่ดี
อืม
สองล้างดีๆใส่เครื่องเทศหนักๆอย่าหวงตะไคร้อย่าหวงใบมะกรูด
อืม อืม อืม
นะครับใส่เกลือใส่เข้าไปล้างมันดีๆเลยสัก3น้ำ
อ่ะ อืม
ต้มล้างต้มล้าง
อืม
นะครับสะดุ้งเอาอย่าทิ้งนานไม่งั้นเดี๋ยวหอยหดอีกแล้วก็อย่างที่3นะครับ
อ่ะ
แต่มันจะ
ไส้ข้างในเอาออกก็แกะตา
เอาออก ตา
โอเค
สำคัญตรงตาเดี๋ยวตุ๊กตุ๊ก
เป็นไงรู้สึกดูแท้ดูมีความรู้รู้สึกดูแท้ดูมีความรู้ จานจาน
โอ
เป็นไงหน้าตาอาหาร
้ โอ้ ไอหอยที่เราไปจับกันนะ
ใช่ครับ
นะพี่ วันนี้ทำให้ดูเหมือนปะการังเป็นเทคนิคทำแป้งกรอบสไตล์ฝรั่งเศสเรียกว่า
อ่า
tuile
อ่า
นะครับ tuile ผสมสี
เธอ
อ่า
ธรรมชาติจากดอกชบา
เธอ
คุณทานให้ผมดูหน่อยสิว่าไม่จริงๆแล้วมันต้องตักยังไงอะไรยังไง อ่า
นะครับ
<laughs> เออคืออะไรเออคืออะไร
ม่อนครับ
ฮอน
จิ้มเข้าไปแล้วก็บิดออกมานี่
อ่า
ดูมีชีสเยิ้มๆชีสเยิ้มๆ
อือหือ ผมรู้ว่าพี่ชอบกินอันใหญ่พี่เอา
เฮ้ย
เป็นไง
ผมไม่เคยกินเลยนะหอยฝรั่งเศสนะแต่ผมว่ามันมี character อะ
เอาอย่างผมจะบอกว่ารสชาติแทบจะเหมือนกันแทบจะใช้คำว่าเดะเลย
เหรอ เด็ดเลยเหรอ
ใช่คือเหมือนว่าคือผมว่า ทั้ง หอยทากฝรั่งเศสที่เขาเรียก escargot นะครับหรือ escargot เนี่ยแล้วก็หอยเชอรี่อ่ะเราทาน
เป็นไร
พี่กินไม่เป็นยังไงครับสู้เอาไปตำส้มตำได้ไหม
เฮ้ยคุณกินไม่เป็นเหรอ
มันเป็น character ครับ
อืม
character เขาต้องคาย
อืมใช่
ไม่อร่อย
เฮ้ยแต่ของผมไม่มี
ของผมไม่มี
ของผมไม่มีดิน
ไม่มี
ดินเลยเหรอไม่เดี๋ยวก่อน
พี่ลองดู
เชฟโจ้ ผมรู้ละคืออะไรผมคุณลืมไปคนอีสานมี kryptonite อยู่อย่างคนอีสานแพ้บลูชีสชีสอันนี้มันขายตายไอ้กลิ่นดินที่เขาพูดถึงอะคือกลิ่นชีสที่เรากินกัน
เหรอ
พี่อันเนี้ยพี่อยากได้คอนเทนต์นะพี่ไปหาเขาอะโอ้ยแต่ซ้ำกันไม่ได้พี่ไปเจอแก๊งอีสานแก๊งไหนนะเอาบลูชีสที่กินกินไม่เป็น กินไม่ได้กินปลากินได้บลูชีสไม่ได้ตายทั้ง
เอาใหม่เอาใหม่
โอเคเข้าใจแล้วบลูชีสจริงๆ ไม่ได้ ผมว่าเขาก็อย่างที่คุณพูดถูกนะอาจจะเป็นเพราะเราไม่รู้สึก เราไม่รู้สึกแต่มันจะมีกลิ่นแบบชีสอ่ะกลิ่นชีสแบบเปรี้ยวๆ มันเป็น character ของบลูชีส
ไม่ไหว
ไม่ไหว
ไปครับพี่หอย ครั้งแรกในการได้ออกไปหาวัตถุดิบมาทำอาหารเองได้เห็นมันเดินทางมาเป็นไงบ้าง
อย่างที่คุณบอกพอเราเคี้ยวเรากินเนี่ยเรานึกถึงภาพเมื่อตอนที่เราไปจับ อ๋อแม่งมาอย่างนี้เว้ยแล้วแม่งเป็นอย่างนี้เว้ยเห็นเลยว่ามันมาจากตรงไหน และพอได้กินไปปั๊บมันก็เพิ่มรสชาติขึ้นแล้วก็เพิ่มจินตนาการมากขึ้นจริงๆ
เหมือนเดิมใครอยากเห็นพี่หอยมาลุยกับเราอีกสักแมตช์ก่อนหน้านี้ก็จับมือกันแล้ว
ปลาหมึก
มีโปรเจกต์นะพาหอยหาหมึกสักแมตช์เดี๋ยวเราเข้า
ขายปลาหมึกย่าง
เขาขายปลาหมึก
จะไปดูว่าแม่งเก็บมายังไงวะ
เอาสักแมตช์ครับพาพี่หอยไปซะหน่อยเราไว้เจอกัน EP หน้าสบายๆสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับพี่หอยสวัสดีครับสวัสดีครับ พี่
อะไร
โอเคครับทุกคนเรากลับมารันกล้องอีกรอบหนึ่งเนื่องจากว่าลืมสนิทไม่มีใครเตือนใครลืมทุกคนทีมงานก็ลืมผมก็ลืมพิธีกรก็ลืม
แต่มันผมบอกเลยว่ามันแน่นมาก
แต่พี่จะไม่กินโชฟี่ตัวแรกของชีวิตพี่ไม่ได้ไอ้ ปลานิลของพี่ฝีมือพี่ตกเองกับมือ นิลยักษ์นี่คือใช้คำว่านิลยักษ์เลยนะพี่มันใหญ่มากนะ
เอาตรงๆนะตอนแรกก็ที่คุณบอกว่าเฮ้ยมันใหญ่นุ้ยมันใหญ่นุ้ย
เป็นไงพอชุบแป้งทอดมายิ่ง
นี่คือ
ขยายร่าง
เขาทำอะไร
อันนี้เป็นเหมือนทอดสมุนไพรครับที่ร้านผมเนี่ยผมรู้สึกว่าปลานิลเนี่ยบางคนไม่ชอบกลิ่นดินในตัวเขาจะเป็นเหมือนกลิ่นเพราะไม่คือกลิ่นตะไคร่เหรอครับกลิ่นตะไคร่น้ำซึ่งการใช้ใบมะกรูดใช้เครื่องเทศต่างๆใช้กระเทียมเจียวเนี่ยมันช่วยได้ใส่พริกไทยดำไปอย่างเงี้ย ครับผมก็ทอดมาทานคู่กับ นี่
เฮ้ยอันนี้ แบบ
เครื่องน้ำออกแบบสไตล์คล้ายๆเมี่ยงกันนิดนึงนะครับนี่ มาครับมาพี่ เดี๋ยวรีบกินก่อนเจ้าบิวกลับมานี่แหละไอเนี่ยเดี๋ยวมันแย่งหมด
โหแบบการเจียนปลาคุณก็เรียกแบบ
ไหนพี่ นี่ตักให้นะ นี่
ดูดิดูชิ้นดิ
ต้องซอสแน่นๆพี่อันเนี้ยบอกเลยเครื่องแน่นๆพี่กินเผ็ดได้ใช่ไหม
ดูชิ้นดิ ใส่มาเต็มเลยและนี่คือปลาที่ผมวันนี้ได้เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ตกเองแล้วก็รับประทานเขาด้วยตัวเอง
นี่ เป็นไงพี่
ผมว่า ขบวนการอะปลานิลที่ไหนก็มีเอาแต่ขบวนการที่เขา เอาเนื้อแบบติดก้างเลยเนื้อแร่ติดก้างเลย แล้วมาทอดได้กรอบกำลังดีเลยแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งไอ้นี่ของคุณนี่แม่ง
โอ้เป็นไงพี่
ผมขอซดแบบ
ในฐานะนักชิมนะผมบอกเลย พี่กินเปล่าๆไปก่อน เป็นไงพี่ ร้ายไหมร้ายไหม
มันมีความ ถ้าสมมตินะร้านอื่นเขาจะเปรี้ยวเลยเปรี้ยวหวาน แต่คุณแอบเค็ม
แน่
แอบน้ำปลาผมว่านะ
แอบนิดหนึ่งไม่บอกใครด้วยไม่บอกใครด้วยผมไม่บอกใครผมไม่บอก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 
ส่วนใหญ่เขาไม่ใส่กันนะ แต่มันมีเสน่ห์คุณใช้น้ำปลาดีผมว่าคุณใช้น้ำปลาดี
ไหนเมื่อกี้มือผมเผลอลงไปที่เค็ม <laughs> บอกเลยเนี่ย
อ่ะ น้ำมือคุณดี
ต้องบอกเลยว่าเนี่ย
เฮ้ยอันนี้ดีป่ะ
ไม่หวาน ไม่เค็ม ไม่เปรี้ยว ไม่เผ็ด
ไม่แดก
ไม่อร่อยอ่ะพี่กินดีกว่า
เฮ้ยอร่อยจริงว่ะ
เฮ้ยดีดีเลยเฮ้ยบิวอันนี้พี่มั่นใจบิวกินได้
ดีดีเนื้อดีมาก
คิมิโนโตะอีกแล้ว เป็นไงเป็นไง อร่อยเฉย
อิ่มเลยครับ
<laughs> อ่ะ
มีอะไรที่ลืมอีกไหม
มีอะไรให้ลืมอีกไหม
หมดแล้วนะ หมดแล้วนะเกลี้ยงแล้วนะ
หมดละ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 นึกก่อน
แสงหมดแล้ว
แสงหมดละโอเคทีมงานจะได้กินครับก็ปิดกล้องแค่นี้ละสวัสดีครับสวัสดีครับ